ไม่มีการเสียสละนี่ก็คงที่จะไม่มีเนาะโยม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออนได้มาทำบุญที่วัดนะคะ
ถึงแม้ว่าเรานั้นไม่มีปัจจัยเราก็นำข้าวปลาอาหาร
พอดีมาเจอกระถาง กระถางของพระนะคะ แล้วก็ม
หรือว่าข้าวเปล่าๆนี่มาร่วมทำบุญได้โยม
ี ผัก ผักอะไรเนาะนี่
หืม
เขาเรียกผักอะไรตา
หรือว่าไม่มีข้าวไม่มีข้าวปลาอาหาร
อันนี้นะบัวบัวบก
ผัก
ข้าวหวาน
อ๋อบัวน้อย
บัวบก
เราก็
บัวบก
นำแรงของเราเนี่ย
แล้วก็มีหอยหอยเล็กๆด้วยจ้ะ
หอยเยอะๆเลย
มาร่วมทำเป็นบุญได้โยม
หอยเล็กๆน่ะ วันนี้มา
อย่างเช่นมาช่วยจัดสถานที่มาช่วยยกเก้าอี้เรียงเก้าอี้มาช่วยปัดลานสถานเจดีย์
ทำบุญที่วัดนะคะ ก็เลย เดินไปเดินไปเดินมาแล้วพามาก็
สถานลานธรรมอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ถือว่าเรามาเสียสละเช่นกันโยม
เจอ กระถางพระเลี้ยง หอยตัวเล็กๆน่ารักมากค่ะ
สละด้วยแรงกายแรงใจของเรานี่นำมาก่อเกิดให้เป็นบุญเป็นกุศล
ก็เลยแม่ออนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ ไปฝากเพื่อนๆของแม่จ้ะ
เกิดขึ้นกับตัวเรา
พระปฏิบัติธรรมนะคะหลายวันแล้วนะคะ
วันนี้เราก็จะ ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณ
สิบวันยังไม่ถึงสิบวันเลยนะคะพอดีวันนี้แม่
หลวง
มา
พ่อพระครูพิทักษ์
วัด ก็เลยมาเจอกระถาง
สุจ ฮะอ๋อ อ๋อ
เลี้ยงบัวบกนะคะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อสิริ
สวย
พระครูสิริธนารักษ์
เสียงพระ เข้าด้วยนะคะ ขออภัยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาทำบุญด้วยกันค่ะ
เจ้าคณะอำเภอประโคนชัยของเราซึ่งท่านได้ให้ความเมตตา ได้มาแสดงพระธรรมเทศนาให้กับบรรดาโยมญาติที่ได้เดินทางมารอใส่บาตร
ปริวาสปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดของเรานะคะ วัดละเวียของเราทุกปีนะคะ
กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้สดับรับฟังเพื่อเป็นการเปิดสติเปิดปัญญา
กระถางสวยมากจ้า
ให้เรานั้นได้นำธรรมะนั้นไปประพฤติปฏิบัติ
หอยเล็กๆเขาเรียกหอยอะไรนะคะเพื่อนๆแม่ก็จำไม่ได้นะคะ
หอยแอะหอยจูบเรียกว่าหอยจูบ
เพื่อที่จะให้มันเกิดเป็นผล
หอยจูบตัวเล็ก
ลูกมัน
เกิดเป็นคุณ
ลูกหอยจูบ
ๆอันนี้
กับตัวเราโยม
อันนี้ผักอะไรนะ
บัว
เรามาวัด
บัวบกจริง
บัวบก
บ้านเราเวียนี่
ไหม
บัวบก
ได้ทั้งสามอย่างโยม
หรือบัว
หนึ่งก็
สวยนะคะ
น้อยเขาเรียกบัวน้อย
คือการได้ให้ทาน
หอยเยอะมากจ้ะ
เรามาให้ทาน
หอยนี่อันตรายไหมนี่
สองก็คือเราได้มาสมา
อย่าไปจับเดี๋ยวกระเมือก
เดี๋ยวมันคันนะคะ
ทาน สมาทานรักษาศีล
จับแล้วจ้ะ
สามเราก็ได้มาเจริญสติภาวนา
ไม่มีอะไรฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาปฏิบัติ
โดยที่เรานั้นได้ฟัง
ทำบุญที่วัด
ทำบุญที่วัดนะคะ
ธรรมก็ถือว่าเป็นการเจริญสติภาวนา
พระปฏิบัติธรรมนะคะปริวาสจ้า
ครูบาอาจารย์ท่านมาเปิดสติเปิดปัญญาให้กับตัวเรา
ที่วัดละเวียของเราจ้ะทุกปีเลย
ร้อย
เราก็
นะคะ
ร้อยกว่าองค์
ต้องเก็บ
ร้อยเก้าสิบเก้าองค์
เก็บธรรมะ
ร้อยกว่าองค์เนาะเต็ม
ที่ คณะ
พอดีแม่ก็ไม่ไม่ได้มาตอนกลางคืนกับเขาเลยจ้ะ
ครูบาอาจารย์ท่านแสด ง ท่านบรรยายอธิบายให้กับตัวเราได้
ช่วงนี้มันหนาวนะคะหนาวมากจ้ะ
ฟังเนี่ยเราก็ต้องเก็บ เก็บนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะให้มันเกิดเป็นคุณเกิดเป็นประโยชน์กับตัวเรา
สวัสดีค่ะ มาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้แม่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจจ้า
ที่เขาว่าสุตสูสังละปเตปัญญัง
ครัวแม่ออนนะคะ สวัสดีค่ะ
การฟังที่ดีย่อมเกิดปัญญา
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ
ในการฟังธรรมะนี่เราต้องขบคิดไปด้วย
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ว่าสิ่งนี้ มันเป็น